สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะฮะมีคำถามผ่าน Line แอดของ Yellow มานะครับ สวัสดีค่ะชื่อแพรนะคะอายุ34ปีจบบัญชีมาทำงานด้านบัญชีในบริษัทมา10ปีตอนนี้ออกจากงานแล้วคือตอนนี้ออกจากงานแล้วนะฮะขอปรึกษาแนวทางในการหารายได้จากการทำบัญชี รับงานยื่นภาษีให้กับแม่ค้าออนไลน์การลงบัญชีรายเดือน หรือบริษัทเล็กๆควรจะลงคอร์สไหนบ้างคะสิ่งที่ติดและไม่มั่นใจกับตัวเองก็คือข้อ 1 เคยใช้แต่โปรแกรม SAP โปรแกรมอื่น ไม่เคยใช้ 2. ขาดประสบการณ์ในการออกงบหรือปิดบัญชีบริษัทเล็กๆนะครับแปลว่าคุณเคยทำมา10ปีเนี่ยก็มีประสบการณ์ทำงานมาเยอะแล้วนะฮะทำงานมา10ปีแต่คิดว่าน่าจะทำมาบริษัทเดียวดังนั้นเมื่อทำงานบริษัทเดียวเนี่ยความหลากหลายในการทำบัญชีมันก็จะมีประสบการณ์ไม่เท่ากับคนที่ทำงานในสำนักงานบัญชีคุณอาจจะทำบริษัทใหญ่ก็ตามนะฮะเนื่องจากว่าคุณใช้ SAP แต่ว่าลักษณะ การลงบัญชีหรือความผิดพลาดทางภาษีเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันอยู่แล้วทำบริษัทเดียวกับทำหลายบริษัททำหลายบริษัทต้องมีประสบการณ์เยอะกว่าอยู่แล้วนะฮะแม้จะเคยทำงานบริษัทใหญ่ก็ตามแต่ว่าตอนที่คุณทำงานบริษัทใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าคุณทำทั้งระบบเลยเพราะว่าจากการที่ดูแล้วว่าใช้โปรแกรม SAP เนี่ยดังนั้นบริษัทเนี้ยค่อนข้างมีเอกสารเยอะนะฮะแล้วก็มีนักบัญชีหลายๆคนคุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในนักบัญชีที่นั่นนะครับและคุณกำลังจะผันตัวเองมาทำบัญชีอิสระให้กับบริษัทเล็กๆตรงนี้เนี่ยลักษณะการลงบัญชี หรือลักษณะปัญหาต่างๆมันก็ไม่ค่อยเหมือนกันมากนักนะครับแม้จะเป็นนักบัญชีเหมือนกันแต่ว่าการทำงานไม่เหมือนกันเพราะคุณเคยมาในบริษัทใหญ่คุณกำลังจะลงมาเล่นตลาด SME ซึ่งตลาด SME ปัญหาเยอะมากเลยจุกจิกมากเลยนะฮะอันนี้คุณต้องรู้ก่อนเบื้องต้นก่อนที่จะมารับทำบัญชีอิสระ ก็จะต้องเรียนคอร์สไหนบ้างนะฮะผมขอแนะนำคอร์สแรกเลยก็คือคอร์สทำบัญชีจากเอกสารจริงด้วยโปรแกรม Express นะฮะเราสอน ในหลายๆธุรกิจเลยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปธุรกิจ นำเข้าส่งออกธุรกิจร้านทองธุรกิจผลิตสินค้าธุรกิจรับเหมาเนี่ยเราสอนหมดเลยแต่ขอแนะนำคอร์สพื้นฐานก่อนก็คือทำบัญชีจากเอกสารจริงด้วยโปรแกรม Express ในธุรกิจซื้อมาขายไปหรือธุรกิจบริการเนี่ยเราเรียกว่า คอร์สพื้นฐานก็จะสอนการใช้โปรแกรม Express พื้นฐานนะฮะคุณน่าจะมีทักษะในการใช้โปรแกรมบัญชี SAP มาอยู่แล้วดังนั้นการเรียนรู้โปรแกรม Express ใหม่อีกครั้งหนึ่งไม่น่าจะยากสำหรับคุณนะฮะ แล้วก็ราคาของ Express เนี่ยก็ไม่แพงราคาแค่เพียง 20,000 ต้นๆสามารถลงทุนได้สำหรับการทำบัญชีอิสระใหม่ๆนะครับดังนั้นก็ตรงนี้มาลงคอร์สกับเรานะฮะคอร์สนี้ 6,000 บาทนะฮะ Yellow เปิดอบรม แต่ว่าเปิดอบรมเนี่ยมันเปิดอบรมปีละครั้งเท่านั้นเองคอร์สนี้เราเปิดอบรมไปแล้วในปี 63 คุณก็สามารถ มาเรียนออนไลน์ได้เรามีวิดีโออบรม ในคอร์สรุ่นนั้นนะให้คุณดูให้เวลาดูได้1เดือนเลยว่างตรงไหนก็มาดูภายใน1เดือนนะฮะก็ให้คุณได้ทบทวนได้นะฮะแม้จะไม่ได้มาอบรมสดแต่ว่ามีเวลาทบทวนได้ถึง1เดือนผมก็ว่ามันก็สามารถที่จะทำให้คุณพัฒนาในการใช้โปรแกรม Express ได้ดังนั้นคอร์สนี้ต้องมานะฮะเรียนเป็นออนไลน์ก็ได้ ต่อไปข้อที่2ที่ผมจะแนะนำก็คือ คอร์สรู้ทันสำนักงานบัญชีด้วยภาษีและการจัดทำเอกสารประกอบการลงบัญชี คอร์สนี้เนี่ย Yellow นะฮะกำลังจะเปิดอบรมสดอยู่ในเดือนพฤศจิกายนคุณต้องมาแล้วเพราะว่าอะไรครับคุณต้องการยื่นภาษีรายเดือน อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องมาเพราะว่าในคอร์สนี้เนี่ยเราสอนการยื่นภาษีรายเดือนเลยว่ากรอกภาษีอย่างไรยื่นอย่างไรการจัดทำเอกสารประกอบการลงบัญชีทำอย่างไรคุณต้องมาคอร์สนี้เลยนะฮะแม้คุณจะอยู่ในบริษัทใหญ่มาก็ตามแต่ลักษณะของภาษีหรือปัญหาที่เกิดขึ้นในการรับทำบัญชีอิสระในธุรกิจเล็กๆเนี่ยมันก็จะหลากหลายมากเลยคุณต้องมาคอร์สนี้มาเรียนกับคนที่รู้จริงนะฮะอาจารย์เจี๊ยบทำบัญชีอิสระมาหลายปีแล้วก็ทำมาหลายงบด้วยดังนั้นก็มาเรียนกับอาจารย์เจี๊ยบน่าจะได้ความรู้เพิ่มขึ้นแล้วก็ประยุกต์ใช้แล้วก็เป็นข้อพึงระวังในการไปรับทำบัญชีอิสระได้นะฮะดังนั้นคอร์สนี้ผมแนะนำเลยคอร์สนี้เนี่ยเปิดเป็นรุ่นที่10แล้วนะฮะอบรมวันที่7วันที่8พฤศจิกายน63ค่าอบรมท่านละ 6,000 บาทนะครับคอร์สนี้ก็จะทำให้คุณ มีความรู้เรื่องภาษีมากขึ้นนะครับแล้วก็รู้ปัญหาเรื่องภาษีในสำนักงานบัญชีแล้วก็กรอกภาษีรายเดือนได้ให้กับลูกค้าคุณได้อีกคอร์สหนึ่งเพราะว่าคุณบอกว่าคุณไม่เคยปิดบัญชีในธุรกิจเล็กๆคุณก็ต้องมาคอร์สนี้ครับ คอร์สปิดบัญชีและออกงบการเงินด้วยโปรแกรม Express เปิดเป็นรุ่น 21 แล้วเปิดอบรมวันที่ 21 22 28 29 พฤศจิกายน 63 นะครับคอร์สนี้เรียน 4 วัน 12,000 บาทนะครับคุณต้องการรู้เรื่องการตรวจสอบข้อมูลจากงบทดลองตรวจสอบแล้วผิดแก้ไขอย่างไรปรับปรุงอย่างไรออกงบอย่างไรบ้างปิดบัญชีอย่างไรเนี่ยคุณต้องมาคอร์สนี้เราสอนวงจรการปิดบัญชีในตำแหน่งผู้จัดการบัญชีให้กับคุณเลยหรือแม้กระทั่งคุณไปเปิดแล้วทำบัญชีอิสระเองถ้าเกิดคุณทำตรงนี้ได้เนี่ย ค่าจ้างคุณก็จะได้สูงขึ้นนะฮะ ก็จะแนะนำเลยคอร์สนี้ต้องมาถ้าเกิดคุณมา3คอร์สนี้ที่ผมกล่าวไปนะฮะ ก็คือคอร์สทำบัญชีจากเอกสารจริงด้วยโปรแกรม Express คอร์สนี้เรียนเพื่อทำบัญชีได้ในโปรแกรมบัญชีนะครับ คอร์สที่2รู้ทันสำนักงานบัญชีด้วยภาษีและการจะทำเอกสารประกอบการลงบัญชีคอร์สนี้ก็สอนเรื่องภาษีและการทำเอกสารและการยื่นภาษี คอร์สที่3เรื่องการปิดบัญชี3คอร์สนี้เนี่ยเราเรียกมันว่าคอร์สนักปราชญ์คอร์สนักปราชญ์เนี่ยถ้าเกิดคุณมาลงทีละคอร์สรวมๆกันแล้วมันคือ 24,000 บาทแต่ถ้าเกิดคุณมาจองก็คือมาลงพร้อมกันเลย3คอร์สนี้เนี่ยก็คือคอร์สนักปราชญ์เนี่ย เราจะลดให้จาก 24,000 นะฮะเหลือแค่เพียง 20,000 เท่านั้นลดให้ 4,000 บาทนะฮะคุณต้องมาเลยถือว่าเป็นพื้นฐานที่นักบัญชีควรจะต้องรู้ ทุกๆคนควรจะต้องรู้นะฮะโดยเฉพาะคนที่จะต้องการรับทำบัญชีอิสระควรจะต้องรู้ใหญ่เลยนะครับสำหรับคอร์สนักปราชญ์ของ Yellow นอกจากนี้มีอะไรบ้างที่คุณจะต้องเรียนเพิ่มบ้างนะฮะผมขอแนะนำคุณอาจจะต้องมาในวันที่ 12-13 กันยานี้ซึ่งมันพรุ่งนี้เองนะฮะคุณอาจจะมาไม่ทันแล้วเพราะคลิปนี้อาจจะลงไม่ทันถ้าเกิดคุณเนี่ย มีคนมาจ้างให้คุณทำบัญชีธุรกิจนำเข้าหรือส่งออกเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่เคยทำเพราะคุณเคยทำมาแค่บริษัทเดียว คุณก็ควรจะต้องมาคอร์สนี้เพื่อจะได้ทำบัญชีธุรกิจนำเข้าส่งออกได้นะฮะอาจารย์เจี๊ยบจะสอนเรื่องการจัดทำเอกสารต่างๆ การลงบัญชีนะฮะแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนำเข้าส่งออกให้กับคุณนะฮะคอร์สนี้อบรม 12-13 กันยา 63 นะฮะค่าอบรมท่านละ 6,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดมาไม่ทัน คุณอาจจะมาอีกคอร์สหนึ่งก็ได้ คอร์สที่เพิ่มเติมขึ้นมานะฮะที่อยากจะแนะนำคุณก็คือคอร์สรับเหมา คุณก็ไม่รู้อีกว่าผู้ว่าจ้างคุณจะเป็นธุรกิจรับเหมาหรือไม่ ถ้าเกิดเขาเป็นธุรกิจรับเหมาแล้วคุณไม่มาอบรมคอร์สนี้เขามาจ้างคุณคุณก็จะหาทาง ทำไม่ได้แล้ว ดังนั้นกันเหนียวไว้เลยมาธุรกิจรับเหมาก็ได้นะฮะวันที่ 31 ตุลาและ 1 พฤศจิกายน 63 นะครับ เราเรียกว่าคอร์สทำบัญชีจากเอกสารจริงด้วยโปรแกรม Express ในธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง เปิดเป็นรุ่นที่ 9 แล้วท่านละ 6,000 บาท คอร์สนี้ก็ได้เรียนกับตัวแม่นะฮะที่ทำบัญชีหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับธุรกิจรับเหมามาจำนวนมากนะฮะคุณมาเรียนตรงนี้คุณก็จะได้รู้ปัญหาต่างๆ ที่ต้องเจอในมุมของนักบัญชีที่รับทำบัญชีอิสระนะครับ ต่อไปนะฮะคอร์สต่อไปที่อยากจะแนะนำก็คือคอร์สนี้ครับ วิเคราะห์งบการเงินและตรวจสอบความผิดปกติของงบการเงิน เราเปิดเป็นรุ่นที่ 4 นะฮะ เปิดมา 4 รุ่นละรุ่นคุณเนี่ยในปี 63เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ 4 ค่าอบรมท่านละ 7,000 บาท อบรมวันที่ 5 และ 6 ธันวาคมคอร์สนี้ทำไมคุณต้องเรียน เพราะว่าคุณเป็นนักบัญชีอิสระฮะ เวลาที่คุณออกงบหรือเอาเอกสารมาทำบัญชีเนี่ย คุณก็จะต้องดูงบคุณก่อนส่งมาให้ผู้สอบบัญชีดูหรือตรวจสอบ ถ้าเกิดคุณรู้ในเรื่องของว่างบอันไหนมันเพี้ยนงบอันไหนมันผิดปกติเนี่ยคุณก็จะรู้ว่ามันจะต้องปรับอะไรหรือเราแก้ไขอย่างไรให้มันถูกต้องให้มันไม่ผิดปกติ ไม่เป็นที่โดดเด่นหรือเด่นชัด ให้สรรพากรเข้ามาตรวจสอบ หรือผู้สอบบัญชีจะมีปัญหา ถ้าเกิดงบที่คุณส่งให้มันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันคือสิ่งที่คุณจะต้องรู้ในฐานะนักบัญชีอิสระก็เลยต้องแนะนำให้คุณมานะครับ อีกคอร์สหนึ่งที่คุณจะ ไม่รู้ไม่ได้เลยคอร์สนี้มันเป็นคอร์สที่เกี่ยวกับอาชีพคุณจริงๆเลยก็คือคอร์สสำนักงานบัญชีเขาทำบัญชีกันอย่างไร อบรมวันที่ 12 13 19 20 ธันวาคม เปิดเป็นรุ่นที่ 4 นะครับ 20,000 บาทเรียน 4 วัน คอร์สนี้จะบอกเลยว่าทำบัญชีในลักษณะการรับทำบัญชีอิสระ หรือต้องการเป็นสำนักงานบัญชีเนี่ยทำบัญชียังไง คุณได้รับค่าจ้างมาเท่านี้ คุณจะทำบัญชีลักษณะแบบไหนทำยังไงให้มันถูกต้องทั้งบัญชีและภาษี และก็ให้คุ้มค่ากับที่เขาจ่ายเงินมา และก็ไม่มีปัญหาผู้ประกอบการ และก็ไม่มีต้นทุนในการทำงานที่มันเยอะเกินไปในการรับทำบัญชีอิสระ อาจารย์เจี๊ยบนะฮะก็มีประสบการณ์ในการเป็นสำนักงานบัญชีอยู่แล้วนะฮะเขาก็ต้องสอนคุณให้คุณทำบัญชีอิสระได้คอร์สนี้คุณต้องมานะฮะการทำบัญชีในบริษัทใหญ่ๆ กับการทำบัญชีในสำนักงานบัญชีแบบอิสระนั้นแตกต่างกันนะฮะนั้นนะฮะคุณอาจจะเคยทำงานในบริษัทใหญ่ แต่ว่าในบริษัทเล็กๆ ในสำนักงานบัญชีคุณต้องเรียนรู้ใหม่ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันแตกต่างกัน มันไม่เหมือนกัน 100% นะฮะก็ต้องมาในคอร์สนี้ด้วยนะครับ นี่คือคอร์สในปี 63 ที่คุณควรจะต้องมานะฮะ ถ้าสนใจนะฮะ หลังจากที่ผมขายคอร์สไปเยอะแล้วคุณมาถามผมเนี่ย ถ้าสนใจก็ให้ติดต่อมาที่ 009-1656 นะครับ หรือ 085-311-1669 หรือ ไลน์ ID @yellowtraining ครับ